อ่ะ อ่าอยากทราบว่าคุณครูธนพรมาโครงการนี้ อ่ามีความประทับใจอะไรบ้างคะ
อ๋อ มาถึงตอนแรกเลยนะคะ ตั้งแต่จอดรถเลยก็คือมองเข้ามาแล้วก็โอ้สถานที่น่าศรัทธามาก คือไม่เคยมาเลยนะคะ
สาธุ สาธุ
ก็เลยแบบ อือหือคิดว่าบ้านเรามีแบบนี้ด้วยเหรอใช่ไหมบ้านท่านเรามีแบบนี้ด้วยเหรอ
ไม่ด้วยเหรอค่ะ
ก็
ค่ะ
หนึ่งสถานที่นะคะ มาวันแรกนาทีแรกเลยก็คือหลังจากลงรถมาก็เห็นสถานที่
ค่ะ
แล้วก็ประทับใจในพระอาจารย์ทุกรูปนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ญาติธรรมกัลยาณมิตรทุกคนนะคะ มาอยู่ที่นี่ค่ะ
ค่ะสาธุค่ะ ค่ะสาธุค่ะ
อันนี้คือข้อแรกเลยก็คือประทับใจทุกอย่างค่ะ ที่พิธีกร นะคะ แล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกคนนะคะ ในวัดเลย
สาธุค่ะ
แล้วก็ญาติธรรมทุกท่านนะคะ ที่ ที่มีส่วนให้เราได้มาในโครงการนี้นะคะ
ค่ะ
ไม่งั้นเราก็ไม่เคยได้มานะคะ
ถ้า ถ้า
แน่นอนค่ะถ้าไม่ติดภารกิจที่สำคัญทางราชการจริงๆมาแน่นอนค่ะ
โอ้สาธุค่ะ อืม โอ้สาธุค่ะ
ค่ะสาธุ
อ่าในฐานะที่เรามาปลื้มอกปลื้มใจแล้วอยากจะฝากอะไรถึงหลวงพ่อธรรมชโยบ้างคะ
โอกราบนมัสการหลวงพ่อนะคะ ท่าน หลวงพ่อนะคะ ก็คือ เอ่อขอให้ท่านเนี่ย เจริญในธรรมอย่างนี้ตลอดไปนะคะ เป็นร่มโพล่มไทรของชาวพุทธของประเทศไทยตลอดไปนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เผยแผ่พระพระพุทธศาสนาให้มากมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็โมทนาบุญให้ สาธุชนทั้งหลายนะคะ ได้น้อมใจเข้ามาใน พระพุทธศาสนามากๆเลยนะคะ สาธุค่ะ
สาธุค่ะปลื้ม